สวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆ มื้อนี้ร้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย ร้อนมากเลยนะคะ คุณนาย เปิดพัดลมให้ค่ะพี่น้อง เปิดพัดลมนะคะ อากาศร้อนหลาย กินน้ำ โอ้ย น้ำเป็นคุค่ะ เย็นบ่ เย็นบ่ เปิดพัดลมเด้อค่ะนี่ วึนวึน คุณนายก็ฮ้อน ไปแล้ว ฮ้อนบ่อุ้ม ฮ้อนบ่ หืม อุ้มฮ้อนบ่ รถผู้ใด รถ FC มาตินั่น ถอยถอย โชค ออกเถอะ โชค บ่ย่านเลย มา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  ฮ้อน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  อิหยัง โอ้ พี่ป้าย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อุ้ย เยอะเลยค่ะ
ดีใจแล้ว ดีใจ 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 อิหยัง ถอยถอย คุณนายบ่ต้องขึ้น
เออ ปิดประตู
<laughs> ไป <laughs> ดีใจ ดีใจ พากันดีใจ ดีใจพี่ป้ายมาติ <laughs> โอ้ย คิดฮอดแฮง คิดฮอดแฮง คิดฮอดกันแฮง คิดฮอดพี่ป้ายบ่นี่ ตังคิดฮอดพี่ป้ายบ่ผุ่นผุ่นสองมีคิดฮอดแห้ง โชคคิดฮอดแห้งเลย คิดฮอดอุ้มแน่กอดอุ้มแน่กอดละตีกอดอุ้มละตี ฮะ กอดอุ้มแน่โอ้ย
เจ็บเจ็บ
โชค เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คุณนายไปหนีแล้วคุณนาย พี่ป้ายพี่ป้ายอยู่พุ่นเอิ้นอยู่ โอ้เอิ้นพี่ป้าย
เอาท่องดิ
เอิ้นพี่ป้ายอยู่ พี่ป้ายพี่ป้าย
แล้ว
โอ้คิดฮอด กอดน้องแน่น้องคิดฮอด ถามมึงใช้ไว้ล่ะเก็บอันนั้น
เจ็บเนี่ย
เก็บขนายเหลียวมื้อนั้นมือลุ่ม
ไหนแตกบ่
ขนาย ยกสูงเบิ่งบนสูงให้พี่ป้ายเบิ่งเบิ่ง
สูงอ่ะ สูงอ่ะสูง สูงอ่ะ ไหน
มันเลียด
ไหนบ่ เออ
เจ็บบ่อยล่ะเจ็บบ่
เดี๋ยวบ่ โชคมันเหี่ยวใส่ขาไป
<laughs> ดีใจเนาะดีใจเหี่ยวแตกเหี่ยวแตน นี่ มีใคร นะกินฮอดพี่ป้าย
ล้างขากัน
พี่ป้ายมีหยังมาฝากอุ้มบ่พี่ป้าย มาแต่โรงเรียน ก็ไปแล้ว ตังอยู่ไสน่ะตัง กำลังมาหอด คิดฮอดพี่ป้ายเด้ สองมี <laughs> สองมี สองมีก็ฮักคือกัน ฮักพี่ป้ายคือกัน ส่วนคุณนายไปหลบหอนแล้วคุณนาย
ขึ้นหอดแป๊บเดียวตัง
ตังกินหอดแป๊บเดียว
หอด เป็นไดไปเปลี่ยนไปบ่
เออหุ่นดีขึ้น
คือเก่า
กินได้บ่
อ้วนคือ
กินหลายบ่ซุมื้อ
ฮะ ตาย
เออกินหลาย ก็ลดลงว่ะเนาะเออ หุ่นดีบ่ ถามมึงอุ้มอุ้ม
สูง ให้มึงนะมึงแผลนะ มึงแผลนะ เจ็บบ่
โอ้เขียนให้พี่ป้ายงอนพี่ป้ายไม่ดีใจพี่ป้ายมา
โอ้โห
ดีใจติ รถแล่นไวบ่
ไป
ปีมบ่ได้มาติ
บ่เป็นบ่กลับ
คิดฮอดบ่คิดฮอดออกไปบ่
บ้านกับโพมาบ่ซั่น
มา
คิดฮอดพี่ป้าย ถามพี่ป้ายแน่ว่ะ ถามเบิ่ง
กำลังกิน
คิดฮอดพี่ป้าย จำได้อยู่ติ
ลมตึ้ง
จำพี่ป้ายได้บ่จำพี่ป้ายได้บ่
ให้จำแน่
อันนั้นก็ไปนอนนี่หยังเอเลดอยู่นั่น หึ นอนเฮ็ดหยังนั่น
โอ้ยรับ รับน้ำตาเสย
<laughs> ทับปุ๋ยเลย
มึง
มันเป็นหยัง
นี่เจ้าโต
นี่
กระโดดใส่
ขวน
เอา
อันนี้ก็บ่ได้ย่านอุ้มคือกัน
ก็หยานหรอปะ ยังหยานอยู่ แต่มีคนเขาไงก็หยาน
ถ้ามีคนเข้าใกล้นี่ กล้าเข้านำอยู่แต่ถ้าบ่มีคนก็บ่กล้าเข้า ย้านคือกัน
มากินหยา
ว่าแต่ปิ่มมานำปิ่มบ่ได้มาวันนี้บ่มา
บ่ คนเต็มรถเลย
นี่ลงถึงไส
พี่บอมกับกลับนำ
ฮะ
พี่บอมกับกลับนำ
บอมกับรถนี่หยังไปหยังไป
บขส
พากันไปลงบขสติเนี่ย
บขสกับรถไฟ
ยามมาก็ขี่บขสมาติเท่านี้บอม
โอ้โหแล้ว หาทองกัน แล้วมึงไม่ใคร
เนี่ย
คน
คิดฮอดพี่ป้ายบ่นี่ฮะพากันคิดฮอดบ่ท่องไปใส่ละท่องก่อน
หาทองกัน
ท่องอยู่ในห้องน้ำท่องเฝ้าห้องน้ำ หนักแห้งเด็กหน่อยถึกใจพี่ป้ายมาแล่นน้ำกลนะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ